คสามารถเฝ้าหุ้นโชคมีทีมงานนี่ว่าวันนี้เจ้าเตรียมอะไรบ้างเจ้าพร้อมแค่ไหนแล้วก็นั่งเฝ้าในวันนั้นด้วย มันนั่งเล่นคืออาชีพเล่นหุ้นทั้งวันน่ะเข้าใจไหมเมื่ออาชีพมันนั่งเล่นหุ้นทั้งวันผลคืออะไรรู้ไหมครับมันก็จะชินตา แต่พวกพี่ต้องทำงานทั้งวันแสดงว่าตอนเย็นกลับมามาสรุปราคาว่าเออวันนี้อันนี้เจ้าขอจุดพลุแล้วนะ เราควรจะเข้ารอดูสัญญาณยังไงอันนี้สำคัญกว่า โชคยังไม่เจาะหุ้นแต่ละตัวนะครับพี่ขออนุญาตก่อนเพราะอันนี้มันเป็นพื้นฐานจริงๆเพราะอะไรไหมครับ หลักสูตรโชคสองเดือนก็จริงแต่ในสองเดือนนี้สุดท้ายพี่ต้องจบลงด้วยเล่นหุ้นวิธีการเล่นหุ้นอย่างเจ้าอ่านทางเจ้าให้ได้แต่โชคจะต้องปูพื้นฐานทั้งหมด แล้วที่สำคัญคำว่า sideway ฟังไว้ก่อนนะ sideway จริงๆแล้วนะครับมันอยู่โซนล่างโซนกลางและโซนบน sideway โซนบนเราเรียกว่ากรอบแนวต้าน อันนี้ก็ทำเงินได้ถ้าเราวิเคราะห์ได้โซนล่างก็จุดกลับตัวหรือ rebound กลับโซนกลางก็เพื่ออะไรรู้ไหมพักเพื่อเตรียมแล้วก็ยิงต่อขาเอ็นขึ้นไปแสดงว่า sideway แต่ละตัวนะครับแต่แต่ละช่วงนะครับมันมีกรอบลักษณะแล้วก็เทคนิคเฉพาะของมันในการอ่านและเข้าทำที่ต่างกันครับผม ดังนั้นนะครับโชคบอกแล้วไงว่าพวกพี่ต้องรำคาญโชคแน่เพราะอะไรรู้ไหม โชคปูพื้นฐานแล้วก็พื้นฐานจริงๆเพราะเอาเข้าจริงนะครับอย่าโกรธโชคนะ พวกพี่อะ เล่นหุ้นกันด้วยความโลภ มักง่าย พี่เคยทำอย่างโชคไหมถอดหุ้นเจ็ดร้อยตัวในตลาดทุกตัว ขึ้นลงยังไงแม้แต่หุ้นเล็กหุ้นปั่นหุ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับพวกหุ้นใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับหุ้นกลางหุ้นใหญ่ถอดทุกตัวแล้วถอดย้อนหลังไป ห้าหก ปีผลประกอบการแต่ละไตรมาสทำประวัติบันทึกหุ้นแต่ละตัวแล้วเห็นกราฟย้อนหน้าย้อนหลังในแต่ละตัวแล้วเอาปัจจัยตลาดแต่ละช่วงวิกฤตเอามาใส่กับมันว่ามันร่วงเพราะอะไรขึ้นเพราะอะไร จะเล่นหุ้นทั้งทีอ่ะ รู้กับมันแค่ไหนตีแผ่กับมันแค่ไหน ขนาดโชคตีแผ่กับมันเยอะขนาดไหนนะครับโชคก็ยังต้องมานั่งเสียเวลาอธิบายพื้นฐานที่โชครู้สึกว่ากูอย่างกูต้องมานั่งอธิบายพวกนี้ให้ใครฟังอีกเหรอวะ แต่เพราะพวกเพราะโชคคิดว่าโชคเคยเล่นหุ้นเมื่อ สิบยี่สิบ ปีก่อนนะครับที่โชคเล่นหุ้นไม่เคยมีใครสอนกูแล้วกูกว่าจะขวนขวายหาเองได้ประสบการณ์หรือเทคนิคหรือเชิงเล่นต่างได้ไม่มีใครสอนกูเหมือนโลกออนไลน์สมัยเนี้ยยุคที่โชคเล่นหุ้นนะพี่โชคต้องโทรศัพท์สั่ง marketing นะ ตั้งแต่มหาลัยเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนนั่นเลยนะ จะซื้อตัวไหนก็ต้องสั่งมาโทรสั่งมาอย่างเดียวอยากเล่นอะไรต่างๆนะครับก็ไม่ได้ดู bid offer ให้เห็นชัดอย่างนี้นะก็ต้องฟังข้อมูลนี้ตัวนี้จะขึ้นนะน้องโชคอะไรต่างๆนะสุดท้ายก็ควาย ไม่ใช่ดอยนะควายเลยอะถูกหลอกแล้วก็เสียไปเท่าไหร่เห็นไหม เพราะสมัยก่อนมันถูกสอนให้เล่นหุ้นมาอย่างนั้น ดังนั้นนะครับกว่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์กว่าจะตกผลึกกับมันได้ว่าจริงๆมันคืออะไรดังนั้นโชคเลยเข้าใจกับคำว่าคนไม่เคยเรียนรู้หุ้นแล้วไม่เคยรู้หุ้นเลยนะครับ มองข้ามอะไรไปโชคพยายามจะเยียดหลักสูตรของโชคอ่ะสองเดือนมีค่าเท่ากับสองปีให้ได้ ดังนั้นในสองปีเนี่ยมันหมายความว่าเราต้องทำการบ้านหรือต้องเห็นอะไรมาบ้างยังไงบ้างโชคก็จะยัดให้พี่แต่ยัดเนื้อหาเป็นอะไรเป็น step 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 ที่มันชัดเจนขึ้นดังนั้นการสอนของโชคเหมือนสอนเด็กอนุบาล จับให้คุ้นเคยจับให้ชินไม่ต้องใช้สมองก็ได้ ให้มันเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยกับมันเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเห็นปุ๊บรู้ปั๊บแล้วมันจะเก่งขึ้นเองสุดท้ายนะตอนนี้มันอาจจะน่าเบื่อแต่ในระยะยาวนะครับพี่จะคม ดังนั้นอ่ะ อย่าเล่นด้วยความโลภ เล่นด้วยการเตรียมตัวเล่นด้วยความรู้จริงๆการเล่นหุ้นจริงๆนะครับมีแค่สองปัจจัยสำหรับโชคนะหนึ่ง ทุนสองกับสมอง ดังนั้นความรู้หรือสมองในการเตรียมตัวของคุณมาแค่ไหนและทุนคุณมีแค่ไหนสองอย่างนี้จับมาแมทกันตามความเหมาะสมแล้วคุณจะเก่งทุกคนนะ นี่คือ sideway อ่ะดู อันนี้หกเดือนล่าสุดของหุ้น เอ อี ใช่ครับ เอ ซี อี นี่คือหกเดือนล่าสุดนะ ลองดูโชควางกรอบไว้ให้ยังไง sideway ก็คือกรอบราคากรอบราคาก็แปลว่า เต็มแท่งมันเป็นยังไงบ้างไส้มันแค่ทะลุมันก็ต้องลากกลับมาให้มันอยู่ในกรอบไหม นี่ไหมครับแล้วมันก็ทำอะไรทำขึ้น นี่ก็เหมือนกันเห็นไหมครับมันก็อยู่ในกรอบโชคต้องการจะบอกว่า sideway เป็นฐานเป็นแท่นของเขียวใหญ่ ถ้าพี่ยังไม่เก่ง พี่ให้รอเขาจุดพลุหรือตั้งเขียวใหญ่ขึ้นมาก่อนเป็นสัญญาณว่าราคากำลังขึ้นพี่ค่อยเข้าตอนนั้นก็ได้เข้าใจยังดังนั้นตอนนี้ ทุกคนเห็นกราฟหรือทุกคนรู้หุ้นทุกคนไม่เข้าใจหรอกว่าฉันจะเข้าซื้อหุ้นตอนไหน จงเข้าซื้อหุ้นสำหรับมือใหม่เลยนะใหม่ใหม่ใหม่เก่าแค่ไหนไม่สำคัญก็ได้จงเข้าซื้อหุ้นตอนที่เราเรียกว่าหุ้นมีสัญญาณในการขึ้นหุ้นมีสัญญาณในการขึ้นก็คือจากไซด์เวย์จุดพุหรือทำเขียวใหญ่ขึ้นมา หุ้นจะขึ้นมากไม่ขึ้นน้อยให้ดูจาก volume ของเขียวใหญ่เพราะ volume นั้นนะครับถ้า volume บางแค่ลากราคาเอาเม่าไปติดดอยเอาไปปล่อยที่ปลายเขียวนึกออกไหมครับแล้วก็ล่วงลงมาก็พูดง่ายขายของรอบสุดท้ายก็ได้ แค่นั้นเองดังนั้นกำลังจะบอกพี่ว่าตอนนี้หลักสูตรวันนี้นะครับวันนี้นะครับเน้นเลยนะครับ มอง sideway ให้ออกที่จะเป็นฐานสำหรับจุดพลุหรือทำราคาให้หุ้นขึ้น ดังนั้นเห็นไหมครับ sideway เป็นฐานทำราคาให้หุ้นขึ้นเห็นไหม กรอบ sideway พี่ครับภาพพวกนี้มันอยู่ในไฟล์ของกลุ่มหมดแล้วนะโชคให้แล้วโชคก็จะให้อีกประมาณเอาง่ายๆวันสองวันนี้โชคจะทำไฟล์ตรงนี้นะครับให้ทุกตัวเลยนะแล้วพี่ไปเปิดดูไปเปิดดูนะครับ save แล้วก็ไปเปิดดูนะครับว่าหุ้นเซ็ตร้อยร้อยตัว sideway ของทุกตัวมันอยู่แนวไหนแล้วสุดท้าย sideway ของทุกตัวเป็นที่ตั้งของเขียวใหญ่ทุกตัวไหม วันนี้มองให้ได้ก่อน เพื่ออะไรรู้ไหมหุ้นจะขึ้น ต้องวางฐานอยู่บน sideway ทุกตัว ดังนั้นเขียวใหญ่ที่จะเกิดขึ้นทุกตัวต้องมาจาก sideway เสมอพี่ชินกับข้อนี้ให้ได้เพราะสุดท้ายถ้าพี่จับนัยยะและสัญญาณนี้ได้พี่จะอ่านอะไรได้รู้ไหมหุ้นตัวนี้เตรียมทำหรือหุ้นตัวนี้กำลังทำเตรียมทำคือ sideway กำลังทำคือจุดพลุหรือเขียวใหญ่จำไว้นะครับข้อที่สำคัญมากเตรียมทำคือ sideway แต่เตรียมแล้วไม่ทำก็มีดังนั้นเพื่อความชัวร์ เอาง่ายๆเหมือน บี ที เอส อ่ะจำได้ไหม แม่งเก้าบาทยี่สิบ เก้าบาทห้าสิบมาตลอดแล้วสุดท้ายนะ sideway ตลอดแล้วสุดท้ายแม่งก็ร่วงเห็นไหมเตรียมแล้วไม่ทำแต่วันนี้มันยืนอยู่ที่แปดบาทปลายๆเห็นไหมครับมันแปลว่าอะไรรู้ไหมไม่ให้ตกไปกว่านั้นเพราะมันมี มันมี big lot เข้ามาก่อนหน้านั้นอยู่ที่ราคาแปดบาทปลายๆมันจะไม่ให้ร่วงไปต่ำกว่าราคาเข้าเข้าใจยังอันเนี้ยเห็นไหมครับข่าว big lot เราก็ต้องดู ปัจจัยกระแสเราก็ต้องมองแต่ตอนนี้เนื้อหาแรกคืออ่านทรงกราฟและทรงกราฟที่เป็นหัวใจของหุ้นที่จะขึ้นทุกตัวคือ sideway เพราะ sideway คือฐานในการยิงเขียวใหญ่ทุกตัว แค่นี้เองดังนั้นสิ่งที่พูดเนี้ยขนาดพูดเองสอนเองยังเบื่ออธิบายซ้ำอย่างนี้เลยดังนั้นมีเหรอพวกพี่จะไม่เบื่อโชค กูก็เบื่อมึงเหมือนกันกูก็สารภาพแต่กูอยากให้มึงเก่งกันทุกคนเพราะกูเต็มที่เพราะกูรับประกันเพราะพี่น้องกูทุกคนที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวกูเนี่ยกูดูแลทุกคนเสมอภาคแล้วก็เท่าเทียมกันแล้วทุกคนต้องเก่ง กูไม่ได้เน้นเงิน กูเน้นความสำเร็จของพวกมึงมึงรวยขึ้นกูก็รวย เพราะอะไรไม่คิดเหรอหุ้นที่มึงซื้อแล้วมึงรวยกูไม่ซื้อเหรอกูก็ซื้อ แค่นั้นเอง เห็นไหมครับนี่ก็ sideway ตัวเนี้ยเห็นไหม sideway แล้วก็ยิงขึ้นแล้ว volume ก็มาลองพี่ลองดูนะครับ sideway ก็มี volume ขึ้นมาเห็นไหม ตรงเนี้ยกรอบตรงนี้จริงๆอาจจะเป็นสามแท่งสี่แท่งเห็นไหมตรงนี้นะครับมันก็เป็น sideway นะแล้วก็ยิงขึ้นเป็นเขียวใหญ่แต่ขึ้นอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บนะแล้วก็แห่รับ สุดท้ายก็ปล่อย โชคจะสอนนัยยะของแต่ละแท่งแล้วสัญญาณเจ้าให้ฟังเลยว่าขึ้นอย่างนี้หมายความว่าอะไรด้วยนะแต่ตอนนี้โจทย์ของพี่อ่าน sideway ให้ได้ก่อนว่าทุกครั้งที่จะมีเขียวใหญ่ขาขึ้นเขียวใหญ่ขาขึ้นหุ้นต้องมาจาก sideway ก่อนเสมอเห็นไหมครับ นี่คือหุ้นตัวแรก ตัวที่สอง Advance นี่มันหนึ่งปีนะครับพี่เดี๋ยวเราจะแบ่งเอาหกเดือนแรกก่อน หกเดือนแรกก่อนนะครับ นี่คือหกเดือนแรกเวลายืดออกมาแล้วเห็นไหม นี่คือหกเดือนแรก sideway ขาลงมีไหมส่วนใหญ่ sideway ขาลงไม่ค่อยมีเพราะมันเป็นการซึมลงเห็นไหมครับเนี่ยเราเรียกว่าซึมลง แต่ side ถ้าจะขึ้นสิมันต้องมี sideway ฟังไว้ก่อนลงไม่จำเป็นต้องมี sideway แค่มีข่าวร้ายมันก็ลงแล้ว แต่ถ้าขึ้นถ้าจะขึ้นถ้าจะขึ้น ต่อให้มีข่าวมานะครับมันก็ต้องสะสมแนว sideway มาก่อนฟังไว้ก่อนนะกว่าพี่จะได้ยินว่ามีข่าวอะไรมาเขาเก็บไปหมดแล้วเอาใหม่ๆว่าจะไม่พูดประโยคนี้พี่รู้ไหมครับว่าหุ้นปันผลน่ะ หุ้นที่ปันผลดีๆส่วนใหญ่ราคาไม่วิ่ง แต่หุ้นที่ปันผลไม่ดีเลยราคาแม่งวิ่ง เพราะอะไรรู้ไหม เจ้ามือรายใหญ่หรือ คนที่ได้ข่าวได้รู้ว่าปีนี้พี่ครับตัวเลขทางบัญชีพวกนี้ถามถามว่าวงในเขารู้กันไหม ว่าประเมินออกมาเท่าไหร่แล้วก่อนประกาศถามว่าเอาเข้าจริงอะเขารู้กันอยู่ดังนั้นสังเกตให้ดีนะเขาดูแนวโน้มกันได้ว่าผลประกอบการเป็นยังไงบ้างประกาศปันผลเป็นยังไงบ้างเขารู้กันไหมรู้สังเกตให้ดีนะครับหุ้นตัวนี้นะครับมันขึ้นมาก่อนที่จะประกาศผล แสดงว่าเขารู้ข้อมูลแล้วว่าแนวโน้มของไตรมาสนี้มันจะขึ้นมาแค่ไหนเขาแอบเก็บล่วงหน้ากันมาสองเดือนแล้วนึกออกไหมครับ เขาแอบเก็บล่วงหน้ากันมาสองเดือนแล้ว แล้วก็อะไรแล้วก็มาประกาศผลแต่ละไตรมาสว่าเป็นยังไงแล้วก็ปันผลให้เวลาปันผลให้แปลว่าราคาหุ้นขึ้นมาอะไรแล้วขึ้นมารอรออะไรรู้ไหมประกาศปันผลปุ๊บประกาศเลยเป็นข่าวดีขึ้นมาปุ๊บนะเม่าแห่เข้าหุ้นตัวนั้น แต่หารู้ไหมรายใหญ่เจ้ามือเจ้าของเขาอะไรแล้วเขาเข้าเก็บมาเดือนสองเดือนเพราะเขารู้แล้วว่าผลประกอบการมันจะดีประกาศออกมาแล้วราคามันจะอย่างนี้ดังนั้นนะครับนี่คือเทคนิคอย่างเวลาหุ้นปันผลนะดีๆนะครับราคาไม่วิ่งเพราะมันขึ้นมารอปันผลแล้วเข้าใจไหม ปันผลเวลาหุ้นอะไรปันผลดีๆนะครับเมาจะได้ยินว่าเฮ้ยหุ้นปัจจัยดีพื้นฐานดีจะเข้าซื้อดังนั้นเมื่อหุ้นเข้าซื้อเมื่อเขาซื้อในราคาหุ้นเอาง่ายๆ หุ้นราคายี่สิบบาทตอนนี้มันยี่สิบบาท สองเดือนต่อมามันขึ้นมาอยู่สามสิบสอง แล้วก็ประกาศปันผลตู้มวันนี้ที่ผ่านมา เห็นไหมครับมันขึ้นมาสิบสองบาท เปรียบเสมือนว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่แล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นึกภาพออกไหมจากยี่สิบบาทขึ้นมาสิบสองบาทเป็นสามสิบสองมันขึ้นมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเข้าใจไหมครับ อย่างนี้ไงแล้วเวลาประกาศปันผลปุ๊บนะกระแสตื่นหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นปัจจัยดีพื้นฐานดีเป็นยังไงบ้างคนก็เข้ามาแห่ซื้อที่เขาเก็บมาตอนยี่สิบบาทในเดือนสองเดือนก่อนนะเขาก็มาเทขายที่ราคาสามสิบสองแสดงว่าอะไรไหมปันผลเขาก็ได้ เข้าใจไหมปันผลก็ได้แล้วราคาที่ขึ้นมาก็ได้ดังนั้นนะครับนี่คือที่มาทำไมหุ้นปันผลดีนะครับจริงๆอ่ะ ดูจากอะไรรู้ไหมว่าถ้ามีการราคาย่อลงไปนะครับในเดือนสองเดือนย้อนหลังแล้วมาขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วปันผลดีส่วนใหญ่แนวนั้นเป็นแนวเก็บของ เข้าใจเหตุผลยังแต่ถ้าเป็นหุ้นวิ่งหุ้นปั่นอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เน้นปันผลผลประกอบการนะครับสังเกตให้ดีนะหุ้นพวกนี้ขึ้นลงได้ไว แค่นั้นเอง พูดง่ายๆลิงก์ได้ตลอดเลยนะครับผม อ่ะลองดูหกเดือนก่อนหกเดือนหกเดือนหลังของ Advance เห็นไหมครับ เห็นไหมครับก่อนจะยิงเขียวใหญ่ตรงนี้เห็นไหมก็มี sideway กรอบของ sideway ในการออกข้างเห็นไหมแล้วก็ยิง เห็นไหมครับตรงเนี้ยไอ้แท่งนี้เห็นไหมครับก่อนจะยกฐานขึ้นก็มีกรอบไหม ก็มีกรอบของ sideway ก่อนแล้วก็ยิงขึ้นเห็นไหมครับพี่ฟังไว้ก่อนนะ ว่าจะยังไม่สอนแต่จำไว้นะครับหุ้นทุกครั้งนะหุ้นทุกครั้งสมมติรีโมทเนี้ยนะครับสีดำนี้นะครับคือ sideway นะเวลามันจุดขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บนะ หุ้นทุกตัวนะครับเป็นธรรมชาติของหุ้นลากขึ้นไปก่อน แล้วก็ย่อลงมาย่อลงมาขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาเน้นนะครับขึ้นแล้วย่อลงมาเราเรียกว่าเตรียมขา N อันนี้สอนล่วงหน้าแล้วนะยังไม่ใช่ pattern ขา N นะแต่เราจะบอกว่าหุ้น sideway ทุกตัวนะเวลายิงขึ้นไปนะครับแล้วจะต้องย่อลงมาแล้วเตรียมขา N เตรียมขา N เนี่ยเพื่อยิงขึ้นไปใหม่ บางครั้งขา N ก็เป็นส่วนหนึ่งของ sideway ด้วยเหมือนกันนะกำลังจะบอกกำลังจะบอกว่าหุ้นทุกตัวจะขึ้นยิงขึ้นจากฐาน sideway ก่อนนะครับแล้วก็ย่อลงมาเตรียมขา N ไอ้คำว่าขึ้นแล้วย่อเราเรียกว่าขึ้นไปเคลียร์บน ขึ้นไปนะครับยังไม่ให้ขึ้นต่อนะ ตบลงมาให้มันร่วงเพื่อเคลียร์ราคาบน แล้วก่อนจะยิงขึ้นใหม่นะครับก็ทำให้แดงอีกแท่งสองแท่งเพื่อเคลียร์ล่างดังนั้นคนเก่งๆที่เล่นหุ้นเก่งๆที่เป็นรายใหญ่หรือเจ้ามือเขาจะเคลียร์บนเคลียร์ล่างเราเรียกว่ามันไม่ได้เชิงสะบัดเมาเพราะสะบัดเมาที่มันจะแดงใหญ่ๆแต่อันเนี้ยทำให้รู้สึกว่ามันร่วงเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะคนเล่นหุ้นส่วนใหญ่จะตั้งอะไร stop loss นึกออกไหมครับ ขาดทุน สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ กูจะเทขายเมื่อเขารู้ว่านิสัยเมาอ่ะติดสันดานคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เทขายเขาก็จะอะไรรู้ไหมเคลียร์เคลียร์บนเคลียร์ล่างทำให้หุ้นน่ะ มีคนเทขายออกมาแล้วทำไมต้องเคลียร์บนเคลียร์ล่างเพราะเวลาเจ้ามือจะทำให้หุ้นขึ้นไปอ่ะเขาต้องให้แรงขายจากตลาดเบาเพราะแรงขายตลาดเบาเวลาเขาทำสัญญาณเพราะเขาต้องตั้ง bid มารองรับไว้จริงไหมแล้วเปิด offer นะการตั้ง bid มารองรับไว้นะครับแต่แรงขายยังหนักเพราะคนก็ยัดใส่ bid หมด มันทำให้การลากของหุ้นเกิดการชะงักหรือสะดุดแสดงว่าเขาก็ต้องไล่ราคาให้มันทุบราคามาให้ลงนิ่มๆเพื่อให้เมาเทขายหรือแรงขายจากตลาดเบาแค่นั้นเอง เริ่มเห็นภาพไหมดังนั้นวันนี้ sideway แต่ยังไม่ได้สอนคำว่าขา N นะแต่กำลังจะสอนว่า sideway เพื่อตั้งฐานแล้วจุดพลุแต่เราก็ต้องมองไปด้วยว่าเวลาตั้งฐานขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพี่ลองดูดูตามนิ้วโชคนะดูตามนิ้วโชคเห็นไหมครับ ตั้งฐานมายิงตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเหมือนตัว N ไหมแล้วก็ย่อลงมาตรงนี้ใหม่แล้วก็ยิงฐานเห็นไหมเนี่ยแหละมันแปลว่าขึ้นแล้วก็ย่อลงมาเพื่อเตรียมขา N เห็นไหมครับขา N ดูนะครับดู N นะดูนะครับเนี่ยขึ้นย่อแล้วก็เตรียมยิงขา N เห็นไหมเนี่ยแหละเขาถึงบอกไงว่า sideway มันจะเป็นต่อ pattern อื่นได้อีก แสดงว่า sideway คือฐานในการจุดเขียวใหญ่เข้าใจยัง และเขียวใหญ่เนี่ยขึ้นไปแล้วยืนได้ไหมถ้ายืนไม่ได้ก็ต้องย่อย่อไม่ย่อลงมาก็ต้องเตรียมยิงใหม่เข้าใจยังหรือขึ้นไปยืนได้ก็ออก sideway อีก ไอ้อย่างเงี้ยเราเรียกว่าขึ้นอย่างเข้มแข็งแล้วมีโอกาสขึ้นได้แรง เข้าใจเหตุผลไหม พี่ครับ ไม่เข้าใจต้องถามโชคนะเพราะโชคพยายามจะละเอียดที่สุดเลย น่ารักมากครับพี่ชายพี่สาว อย่าเบื่อโชคนะโชคขอโทษปกตินะโชคเป็นเด็กที่เก็บตัวไม่พูดไม่คุยไม่ friendly กับใครแต่เวลาสอนแล้วพูดกับกล้องคนเดียวเนี่ยพี่ เหนื่อยชิบหาย สารภาพ แล้วไม่ใช่จริตและนิสัยโชคเป็นคนดุขึม พี่น้องลูกน้องบริวารรายล้อม ดังนั้นโชคไม่ต้องมาอะไรกับใครดังนั้นแต่เวลามาสอนนี่มันต้องกลายมาเป็นว่า เงียบขรึมก็ไม่ได้ก็ต้องมาทุกอย่างมันกลายเป็นว่ามันเป็นความกดดันโชคด้วยนะโชคสารภาพให้ฟังเพราะโชคคาดหวังมากว่าพี่ทุกคนจะต้องเก่ง เก่งแค่ไหนไม่รู้ว่าพี่เล่นหุ้นได้กำไรอ่ะนั่นคือความความสุขและ performance ของโชคว่าโชคสอนพี่สำเร็จดังนั้นการจะสอนพี่สำเร็จพี่จะต้องเข้าใจปัจจัยพื้นฐานจริงๆว่าหุ้นเวลามันขึ้นมันขึ้นด้วยปัจจัยใด ขึ้นแล้วเห็นไหมขึ้นฟังไม่ใหม่นะ step แรก sideway เป็นฐานในการยิงขึ้นแต่ยิงขึ้นแล้วจะขึ้นต่อเราเรียกว่าไล่เขียว หรือย่อลงเตรียมขาเอ็นเห็นไหมครับหรือออกข้างเป็น sideway อีกรอบหนึ่งแล้วเตรียมยิงอีกรอบหนึ่งเข้าใจยังเห็นไหม sideway มันเป็นแม่บทหรือบริบทพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในการอ่านจังหวะขึ้นจังหวะกลับตัวจังหวะ uptrend หรือจังหวะขาขึ้นของหุ้นเข้าใจยังดังนั้นถ้าพี่เข้าใจคำว่า sideway ได้พี่จะเล่นหุ้นเลือกจังหวะเข้าหุ้นที่มีแนวโน้มขึ้นได้ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโอกาสชนะพี่สูงแค่ไหนเห็นไหม โชคถึงพยายามจะบอกว่า sideway คือหัวใจในการสอนเล่นหุ้นดังนั้นใครก็แล้วแต่คุ้นเคยกับ sideway เห็นปั๊บ sideway ตรงนี้เตรียมอะไร sideway นี้เตรียมอะไรแสดงว่าโชคต้องทำหุ้นร้อยตัวหุ้นหนึ่งตัวจะมีอยู่ประมาณห้าภาพ แต่ละตัวมีห้าภาพที่โชคเตรียมไว้นะครับแสดงว่าหุ้นหนึ่งร้อยตัวพี่จะต้องทำภาพให้พี่เท่าไหร่รู้ไหมห้าร้อยภาพแล้วพี่รู้ไหมในห้าร้อยภาพนี้มีอะไรอีก นี่แค่ sideway รูปแบบเดียว แต่มันมีขา N มันมีนะครับมันมีนะครับ พูดง่ายๆ sideway เป็นกรอบแนวต้าน เมื่อกี้เป็น sideway กรอบแนวรับ กรอบแนวต้านนะครับเพื่อมันจะทำให้ทะลุนึกออกไหมเพื่อมันจะเป็น high ใหม่หรือ new high มันก็เป็นขาที่เล่นได้นะ เพราะมันกำลังจะขึ้นอาจจะขึ้นแรงก็ได้ดังนั้นโชคจะสอนให้หมดแต่สุดท้ายโชคจะบอกว่าหัวใจของการเรียนหุ้นจริงๆแล้วอ่าน sideway ให้ได้ก่อนเพราะ sideway มันคือฐานในการที่จะทำให้หุ้นขึ้นทุกตัว มอง sideway ให้ออก เห็นไหมครับนี่ก็ advance นะครับ หกเดือนก่อนเห็นไหมครับเนี่ยก็คือแม้ sideway แล้วก็ยิงขึ้น นี่ก็ sideway แล้วก็ยิงขึ้นนี่ก็เหมือนกันเห็นไหมครับห้า หกแท่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยครับก็กรอบของมันพี่เห็นไหม sideway คือออกข้างพักฐานหรือปรับ เราเรียกว่าพักฐานเตรียมขึ้นเข้าใจยังเนี่ยมันตอกเข็มมาแล้วปุ๊บปุ๊บทำขึ้นทำขึ้นแล้วก็ย่อเตรียมขาเอ็นแล้วก็ทำขึ้นใหม่เห็นไหมทำขึ้นตัวนี้นะครับพี่เห็นไหมดูนะขึ้นก็เตรียมขาเอ็นแล้วก็ยิงใหม่เห็นไหม จริงๆอ่ะ sideway สร้างเขียวใหญ่เป็นฐานรองรับเขียวใหญ่แต่เขียวใหญ่เนี่ยขึ้นไปแล้ว ไล่เขียวไปเรื่อยๆหนึ่งรูปแบบเขียวใหญ่ขึ้นไปแล้วออกข้าง สะสมใหม่แล้วเตรียมยิงใหม่ หรือ sideway เขียวใหญ่ขึ้นไปแล้ว ย่อลงมาเตรียมเกิดขาเอ็นเพื่อยิงขึ้นไปเห็นไหมกำลังจะบอกว่าตอนนี้เราต้องเข้าใจคำว่าอะไรก่อนนะครับ sideway คือฐานของการยิงเขียวใหญ่หรือจุดพลุแต่จุดพลุแล้วจะไล่เขียวขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้นี่คือหนึ่งรูปแบบย่อย ฟังตามนี้นะนี่คือหนึ่งรูปแบบย่อยกับ sideway ขึ้นยิงเขียวใหญ่ขึ้นไปปุ๊บนะแล้วราคาก็วิ่งออกข้างอีกรอบหนึ่งคราวนี้เป็นขั้นบันไดเป็นชานพักบันไดเลยเห็นไหม กับ เขียว sideway เขียวใหญ่ขึ้นมาปุ๊บแล้วราคาย่อลงมาย่อลงมาย่อลงมาเพื่อเตรียมขาเอ็น เห็นไหมเวลาเนี่ยยิงพูดง่ายนะครับขาเอ็นนะขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วย่อมาอย่างงี้เข้าใจไหมแล้วก็เตรียมยิงขึ้นอีกรอบหนึ่งอ่ะพี่ลองดูขาเอ็น เห็นไหมครับเนี่ยยิงขึ้นปุ๊บเป็นขาเอ็นไหมดูเนี่ยเนี่ยยิงขึ้นย่อลงมาเตรียมขึ้นขาเอ็นเห็นไหมครับเมื่อยิงขึ้นขาเอ็นใหม่แล้วย่อลงมาอีกเห็นไหม ย่อลงมาอีกก็เตรียมยิงขึ้นเป็นขาเอ็นอีกเห็นไหมเข้าใจยัง ขาเอ็นก็มาจาก sideway จริงๆนะครับเวลาเราแยกเนื้อหาเราจะสอนเนื้อหาละเอียดคืออะไรไหมครับ sideway เท่ากับฐานในการทำขึ้นก็คือเขียวใหญ่หรือจุดพลุแต่เมื่อจุดพลุไปแล้วถ้าไล่เขียวไปเรื่อยๆนึกออกไหมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบเราเรียกว่ายกเขียวไปเรื่อยๆจนถึงแนวต้านนี่คือหนึ่งรูปแบบคือจุดพลุแล้วไล่ขึ้นไปเลยก็ได้กับจุดพลุแล้วยืนที่เหนือกรอบ ตามราคาที่ขึ้นไปแล้วก็หยัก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 ออกข้างหรือ sideway ไปเพื่อเตรียมขึ้นอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็เป็นสัญญาณขึ้นกับขึ้นไปแล้วสะบัดบนก็คือหมายเคลียร์บนขึ้นไปแล้วให้ลงในวันรุ่งขึ้น